อ่ะค่ะวันนี้แบบเป็นยังไงบ้างมาร่วมสัมผัสประสบการณ์แฟชั่นโชว์ของยิ่งใหญ่งานนี้
ความยิ่งใหญ่
ค่ะ วันนี้ก็มาร่วมเอ่อ แอล วี เอ่อ Fall Winter สองพันยี่สิบสอง นะคะก็เป็นคอลเลกชันของผู้ชายที่ที่เฟย์รู้สึกว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆ ไม่เคยเห็นหลุยส์วิตตองจัดงานที่แบบว่าอลังการขนาดนี้มาก่อน
ถูกต้องครับ แล้วก็ทางหลุยส์วิตตองเขาก็เลือก Bangkok เป็นแบบว่าสถานที่จัดงานครั้งนี้ด้วยอะไรเงี้ยก็ถือว่าแบบ
ใช่ เป็นเกียรติของหลุยส์วิตตอง
ยิ่งใหญ่มากๆ เป็นเกียรติมากๆด้วยครับ ใช่ครับฮะ
ได้เห็นแบบว่าชุดเชิดอะไรเป็นยังไงบ้าง
โอ้ชุดก็คือเอ่อคอลเลกชันนี้เป็นคอลเลกชันแบบว่าเป็นสุดท้ายของของ Virgil นะครับผมก็ซึ่งแน่นอนเวลา Virgil ทำอะไรออกมาก็เป็นที่ติดตาม แล้วก็คอลเลกชันเขาก็จะมีเป็นมีความเป็นเอกลักษณ์มีความเป็นตัวตนของเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็
ใช่ ใช่ค่ะ
คือชุดที่ตัวเองใส่อยู่วันนี้ก็รู้สึกว่าชอบอะไรเงี้ยครับ
อย่างพี่บอยก็เป็นเหมือนสาวกแบรนด์ของหลุยส์วิตตอง
คือก็เราก็ใช้ item ของของหลุยส์วิตตองบ้างอะครับผมเออว่า item ไหนเข้ากับเราเราก็ใช้ชิ้นนั้นอะไรเงี้ยก็ก็มีมีมีใช้ครับผม
อืมยังจะมีถูกใจอะไรยังไงไหมคะ
เฟย์เหรอคะด้วยความที่ครั้งนี้เป็นคอลเลกชันของผู้ชายใช่ไหมคะ แต่ว่าเอ่อเฟย์ก็รู้สึกว่าของความเป็นหลุยส์วิตตองเนี่ยคอลเลกชันผู้ชายผู้หญิงก็สามารถใส่ได้เหมือนกัน ก็มีหลายชิ้นเหมือนกันที่รู้สึกว่าเฮ้ยน่ารักดี
อืม
แต่ก็ยังไม่ได้ลองค่ะว่าจะเข้ากับเราหรือเปล่า
อืมเดี๋ยวรอชมความยิ่งใหญ่ตื่น
เดี๋ยวรอชมใช่รอชมพร้อมกับทุกคนนะคะ
ครับผมเดี๋ยวก็รอดูแฟชั่นโชว์ ใช่ครับผม
วันนี้ก็ควงคู่มางานอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
คิดแล้วละมั้ง
ถี่ๆเลยช่วงนี้
ชินแล้วเหรอยังไม่ชินเลย
ก็เอ่อมีเป็นบางเป็นเป็นช่วงๆครับที่ได้ออกงานคู่กันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ช่วงนี้ก็ออกด้วยกันบ่อยนิดนึง
ใช่
ครับแต่เป็นเป็นจังหวะมากกว่า
เห็นว่าก่อนหน้านี้ เห็นว่าก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้เจอกันเพราะเหมือนต่างคนต่างยุ่ง
มีช่วงประมาณอาทิตย์สิบวันที่ต่างคนต่างแบบยุ่งๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่พี่บอยก็ถ่ายละครทุกวัน
เจอกันเจอกันใช่เพราะว่าละครผมกำลังจะปิดกล้องพอดีเนี่ยก็เพิ่งปิดกล้องไปเมื่อคืนครับก็เป็นช่วงที่แบบถ่ายหนักถ่ายเยอะถ่าย
อืม
อืม
ละครนะ ใช่ครับก็ก็แต่ว่าก็ยังติดต่อคุยกันเหมือนเดิมไม่ไม่ได้ว่าแบบก็คุยกันทุกวันแต่ว่าอาจจะเจอมีบางช่วงที่อาจจะเจอกันน้อยลงมีเวลาเจอกันน้อยลงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
กี่วันคะ
ก็อาทิตย์หนึ่ง
อ่าคิดถึงหนัก
ประมาณ
ไม่
มาก
นั้น
ถึงอาทิตย์
ร้อนรุ่มไหมคะไม่เจอกัน
ฮะแต่ก็เข้าใจครับต่างคนต่างทำงานผมทำงานด้วยเฟย์ก็ทำงานด้วยครับก็
ร้อนรุ่มไหมคะไม่เจอ
ไม่ได้ไม่ได้ร้อนรุ่มไม่ร้อนรุ่มแค่คิดถึงเฉย
อ๋อ
ๆเอานะคุณ
เกินไป เกินไป
เรียกว่าจับจับ
คุณนักข่าวอาวุโสคุณยิงนะ
คือถ้ามีเวลาว่างคือจับโทรศัพท์หาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
เวลาว่างก็คือจับโทรศัพท์คุยตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ส่งข้อความหากันพิมพ์หากันอัปเดตกันครับว่าเออทำอะไรอยู่ทำงานนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็แต่ตอนกลางคืนก็ได้คุยกันอยู่แล้วครับแต่คุยมากคุยน้อยก็แล้วแต่ช่วงครับ
อืม ก็ม
ก็ส่วนใหญ่ก็เอาคุยแล้วเราคุยเรื่องอะไรคุณเราคุยเรื่องอะไร
ี ก็คุยคุยทั่วไปไงคุยอัปเดตว่าเฮ้ยวันนี้เป็นไงบ้างอะไรอย่างนี้
เออทำอะไรบ้าง
ใช่ทั่วไป
เออ อัปเดตทั่วไปว่าเออ
เหมือนเวลาพี่ๆคุยกับแฟนนะคะ
ไม่มี
<laughs>
เฟย์จ๋าพี่ไม่มีจ้า
อ๋อ เสียงหนักแน่นมาก
ต้องถึงขั้นแบบวิดีโอคอลคุยกันทุกคืนจ้าจ๋าจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เอ่อ <chuckles> เอาจริงๆแล้วผมอะกับเฟย์อะ ก็วิดีโอคอลคุยกันอยู่แล้วครับใช่เป็นอันนี้เป็นปกติอยู่แล้วเราเราก็แบบเดี๋ยวนี้เนาะแบบมันก็ ในเรื่องของพอมันมีเทคโนโลยีตรงนี้ขึ้นมาทำให้เราแบบได้เห็นหน้ากันถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เออทำให้แบบหายความคิดถึงไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยเวลาคุยกันก็ก็มีครับแล้วก็อัปเดตกันว่าวันนี้ทำอะไรมาทำงานเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือแค่เสียงไม่พอหรอก
อ่ะพี่บอยขอถามเลยเรื่องภาพ
อ่า
จ้ะ
ที่บอกว่าเขาเป็นผู้ทรงอิทธิพลวันนี้เฟย์เขาอยากได้ยินจากปากเราเองว่า
ผู้ทรงอิทธิพล
อ๋อ
แปลให้เขาฟังว่ามันทรงอิทธิพลยังไง
อืม
เป็นแค่แค่ในรูปหรือเปล่าวันนั้น
ก็เป็นผู้หญิงผู้หญิงที่ทรงอิทธิพล
ด้าน
สามคนครับผม
อ่ะอย่างเฟยด้านไหน
ก็คือคุณแม่แล้วก็วันใหม่แล้วก็คุณเฟย์ครับ
ทรงอิทธิพลคือยังไงคะ
ทำไมคะ
อ๋อนี่คือต้องการมาถามตรงนี้เหรอ
เอาเฟย์ถามไปแล้วเฟย์ถาม
พี่เชื่อว่าเฟยก็อยากรู้
เออ
ก็เป็นคนที่แบบเราเราแคร์ความรู้สึกเป็นคนที่เราแบบว่า ให้ความรู้สึกดีๆมากๆอะไรประมาณนี้ครับ อืม <chuckles>
เฟย์รู้สึกไงบ้างครับพอพี่บอย
คำคำตอบโอเคไหมคะน้องเฟย์เนี่ยคำตอบนี้จากหูเลยเนี่ย
กับคำตอบนี้
อ่าก็ก็รู้สึก รู้สึกดีใจค่ะ ก็รอดูต่อไปว่า <laughs> รอดูต่อไปว่าจะส่งอิทธิพลอย่างที่บอกจริงหรือเปล่า
รอไปก่อน
รอไปก่อนเนาะ
ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ได้เลย
ทำไมเฟย์เฟย์กลัวแบบว่าพี่บอยแบบแบบมันเป็นโปรโมชั่นเหรอหรือว่ายังไง
แต่เห็นว่าเหมือน
ที่จริงก็ถามอยู่เรื่อยๆนะ พี่บอยเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่มีโปรโมชั่นอ
อืมถูกืต้องผมไม่มีโปรโมชั่นครับผม
ม เฟย์ก็บอกว่าทุกคนก็คงพูดอย่างนี้อยู่แล้ว <laughs> ใช่ไหมคะ
โปรเดิมราคาเดิมครับผม
อ่า สม่ำเสมอ
ความรู้สึกเดิมๆครับผมสม่ำเสมอสม่ำเสมอ
อ่ะแล้วมีจัดโปรเสริมไหมจัดโปรเสริมไหม
เฟย์ทุกวันนี้เป็นอย่างนั้น
<chuckles>
หกเดือนที่ผ่านมามีแผ่วไหมคะ
อ่า อ่าที่จริงก็ที่จริงทุกวันนี้ก็ยังสม่ำเสมออยู่
ครับ
เก่งมากค่ะ
จะเพิ่มจะเพิ่มหรือจะแผ่วไหมพี่บอย
ตลอดไปด้วยตลอดไปด้วย แม่คือความจริงแล้วเนี่ยคือผมอะก็เออตั้งแต่ที่มาคุยกับเฟย์ผมก็ตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าเออที่เราเคยให้เขาอะมากแค่ไหนอะเออเราก็อยากจะให้เขาเท่านี้ไปเรื่อยๆเออก็ไม่ได้ไม่ได้อยากจะให้ผมก็ไม่ได้ว่าพอมาตอนแรกก็ให้แบบให้เยอะๆเว่อร์ๆอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็ให้ ตามความเหมาะสมตามตามแบบว่าเออว่า
อ่า
เขาต้องการแค่ไหนหรือเราอยากให้เขาแค่ไหนเราก็ให้เขาตามความเหมาะสมเท่าที่มันควรจะเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อยากให้มันคงอยู่ในเลเวลนี้ตลอดไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแบบก็ไม่อยากให้มันลดลงเพราะว่าเดี๋ยวก็กลัวเหมือนกันเดี๋ยวจะแบบกลายเป็นว่าเออมันก็เป็นคำพูดของที่แบบเวลาคนชอบพูดนะแบบเออเป็นช่วงแรกช่วงโปรโมชั่นหรือเปล่าแบบว่าทำเยอะกว่าปกติหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ความจริงเราก็ อยากทำให้มันเป็นอย่างนี้เป็นรูทีนอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ
อืม
เท่าเดิมตลอดให้แบบคงเส้นคงวาสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยครับ
น้องเฟย์นี่กุมหัวใจเฮียบอยอยู่หมัดเลยนะคะเนี่ย
เอออันอันนี้ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เฮ้ยเขินอะไรอ่ะ
ค่ะก็คือมันเป็นเป็นเรื่องของคุณไงก็ไม่ไม่รู้ว่ากุมได้แค่ไหน
<chuckles> ครับผม อืม
พอหวานไปด้วยกันขนาดนี้คนก็เลยเชียร์เลยอ่ะเชียร์ไปล่วงหน้าแล้วอ่ะแต่งเถอะเฮียแต่งได้แล้วบอยเออรอแต่เฮียแล้วอ่ะ
โอ้
เออ
คือก็อย่าเพิ่งข้ามขั้นตอนเลยผมก็เอาจริงๆแล้วก็อยากให้แบบค่อยเป็นค่อยไประหว่างเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือทุกๆอย่างมันก็มีจังหวะมีเวลามีค่อยๆเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็อยากให้มันเป็นไปตามแบบธรรมชาติก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
แม่แม่คุณแม่ว่ายังไงบ้างคุณแม่พูดถึงน้องว่ายังไง
พาไปเจอแล้วเนี่ยอ่า
อ๋อก็วันนั้นเขาก็ไปทานข้าวด้วยกันมาอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็รู้สึก ก็รู้สึกดีที่แบบว่าคือ เขาก็ได้คุยกันหมายถึงแม่แม่กับเฟย์นะครับแล้วก็ คือเฟย์ก็มีอะไรที่แบบรู้สึกผมก็รู้สึกว่าเออเขาก็ดูแลแม่ดี ก็ก็รู้สึกประทับใจก็ก็แม่แม่เขาก็ ไม่ได้พูดอะไรเยอะแต่เขาก็ผมก็รับรู้ได้ว่าว่าเขาก็
เชียร์
เขาก็เขาก็เชียร์เขาก็รู้สึกชอบชอบเฟย์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
<chuckles>
อ่ะจริงๆจริงๆเฟย์แอบถามพี่บอยหลังจากทานข้าวเสร็จไหมคะคุณแม่ว่ายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไฟเขียวกันหมด
ที่จริงก็แอบถามพี่บอยก็พูด <laughs> ก็ตอบแบบนี้เลยค่ะบอกว่าคุณแม่ก็ไม่ไม่ได้พูดอะไรมากแล้วก็จะแบบโอ๊ยเดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟังแล้วก็ถัดไปเรื่อยๆถัดไปเรื่อยๆไปก็เลยยังไม่ได้ฟังเหมือน
อ่า
คือแม่ผมอะเขาเป็นคนที่แบบไม่ค่อย
กัน
ไม่ค่อยพูด
ไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยแบบแสดงความรู้สึกหรือพูดอะไรเยอะมากอยู่แล้วไม่ว่าจะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตามอะนะครับแต่เราก็จะรับรู้ได้ว่าอันไหนที่แม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเหตุการณ์ไหนที่แม่จะเป็นยังไงแต่ว่าสำหรับ ที่ทุกครั้งที่แบบแม่ได้เจอเฟย์ซึ่งช่วงหลังก็ก็ได้เจอมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็รู้สึกว่า แม่เขา คือเขาก็ดู happy เวลาที่ได้ได้ได้เจอเฟย์ได้ได้ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นเพราะเขาอยากมีลูกสะใภ้มานานแล้วหรือเปล่าบอย
โดนแซวสะพ้ายใหญ่กันเต็มเต็มเลยคอมเมนต์เลยนะ
เออ
คือตรงนั้นน่ะก็ก็เป็นส่วนหนึ่งด้วยครับที่แม่เขาก็อยากให้เรามีคนที่เอ่ออยู่ข้างๆเราเป็นเป็นคู่คิดเรามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้แม่เขาก็ดีใจครับที่ที่ที่เราได้มีคนอยู่ข้างๆแล้วก็ผมว่าแม่เขาก็ดีใจด้วยที่คนข้างๆผมก็เป็นเฟย์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อื
เอาทางทางฝั่งบ้านเฟย์ล่ะครับสำหรับบอยเป็นยังไงบ้าง
ม
<laughs>
<laughs> ก็เอ่อคุณแม่ก็คือที่จริงที่บ้านเฟย์ก็จะเห็นพี่บอยอยู่เรื่อยๆเพราะอย่างที่บอกว่าเวลาไปรับไปส่งก็ทุกครั้งก็จะแบบสวัสดีทักทายตลอดค่ะก็เรียกว่าทุกอย่างอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะอยู่ในสายตาแล้วก็พี่บอยก็
อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่ใช่ครับใช่ครับ
น่ารักน่ารักมาเสมอค่ะคุณแม่ก็รู้สึกว่าโอเคพี่บอยเป็นผู้ใหญ่ก็ดูแบบดูแลดูเราได้
ใช่ความจริงแล้วคือถึงแม้ว่าเราสองคนจะโตแล้วอะครับแต่ว่าทุกๆอย่าง หมายถึงว่าทุกๆการกระทำของเราสองคนอะไรอย่างเงี้ยที่เราคุยกันคบกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่แล้วก็เราก็อยากให้ให้ผู้ใหญ่ทั้งสองฝั่งก็สบายใจด้วยโดยเฉพาะ ผู้ใหญ่ของบ้านฝั่งเฟย์อย่างเงี้ยเราเราก็อยากให้ทางทางบ้านเขาสบายใจ
ก็เรียกว่าไฟเขียวทั้งสองฝั่ง
ต้องต้องของของผมอะเขียวครับ
อ่า
แล้วทางต้องถามทางด้านนี้ฮะ
ของเฟย์ก็เขาก็เหมือนกับจะ เขาเรียกว่าอะไรก็ให้ให้เกียรติให้เกียรติตัวเฟย์ด้วยอะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะแบบเหมือนแค่อยู่ข้างๆคอยให้คำปรึกษาถ้าเกิดว่าลูกลูกคิดยังไงก็จะค่อนข้างเชื่อมั่นในในตัวลูกอยู่แล้วค่ะ
ก็ happy กับสถานะบูบูตอนนี้
<laughs>
คุณเนี่ยนะ <laughs> บูบู ก็ก็โอเคครับสถานะทุกวันนี้แบบอย่างความสัมพันธ์ที่เป็นทุกวันนี้ก็ก็ดีครับเราสองคนก็มีความสุขดีครับก็ก็เอ่อให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาคืบหน้าไปเรื่อยๆอย่างนี้แบบตามตามตามธรรมชาติตามที่มันจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เราก็ไม่ได้ไปเร่งรีบอะไรมาก
แต่เหมือนมันมีคลิปที่เหมือนคน
นะอะไรจ๊ะอะไรจ๊ะ
คนก็ชมว่าเหมือนเวลาไปเดทกันไปดูหนังแบบเหมือนเอารางวัลใหม่ไปด้วยไปกันสามคนอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อ เออความจริงแล้วเคยมีที่วันใหม่ไปไปกันสามคนน่ะมีไปสวนรถไฟใช่ไหมครับแต่ว่านอกจากนั้นน่ะที่วันใหม่ไปด้วยอ่ะไม่ได้ไปกันสามคน
ก็มีดูหนังนิดนึง
แต่ เออแต่จะมีเพื่อนเพื่อนของวันใหม่ไอ้ไม่ใช่ผู้ผิดเพื่อนของเฟย์ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ่ายรูป
<laughs> งงเลย
เธอจะพาเพื่อนวันใหม่ไปแล้วหนึ่ง
<laughs> ถ่ายรูปออกมาก็จะเลยเป็นสามคนแต่ว่า
เออ
คือแน่นอนคือพอเฟย์เราผมผมคบกับเฟย์อย่างเงี้ยผมก็อยากให้เฟย์เขารู้จักกับคนในครอบครัวของผมด้วยรู้จักน้องสาวผมด้วยแล้ววันใหม่อ่ะเขาก็เขาก็อยากมีพี่สาวอยู่แล้วแหละเขาอยากมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบพูดถึงพี่เฟย์พี่เฟย์พี่เฟย์พี่ฟินพี่ฟางอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็จะติดติดไปแล้วตอนนี้
อ่ะเฮีย เฮียค่ะขออีกคำถามเดียวค่ะ
จ้ะ
เอาเราเรา
หลังๆออกงานคู่ด้วยกันเยอะอย่างเงี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึงขอคำถามเดียวจ้ะ
หลังๆออกงานคู่ด้วยกันเยอะค่ะมี
เออออกมาคู่กันอย่างเงี้ยเออเรื่องค่าตัวมี up ขึ้นไหมคะ
up ค่าตัวกันบ้างไหมคะ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยของผมก็คือปกติออกงานคู่กันก็ไม่ได้มีราคาแพ็คไม่ได้มีราคาว่าเป็นราคาคู่อยู่แล้วด้วยครับก็เรียกว่าถ้าพูดง่ายๆคือราคาใครราคามันก็แค่เอามาชนกันเฉยๆแล้วก็ไม่ได้อัพไม่ได้มีอัพค่าตัวหรือว่าอะไร
ใช่ใช่
จบค่ะจบค่ะ